คล้ายวันประสูติเจ้าชายองค์น้อย พาพลอยของประสบปิติชื่น ขอพระองค์เกษมสำราญทุกวันคืน ทรงยงยืนเป็นพระขวัญสยามเทิน ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม ผู้สื่อข่าว ช่างภาพ ข่าวสายในพระราชสำนัก สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
สวัสดีครับช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2553 ครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติวันที่ 29 เมษายน 2553 วันนี้เวลา 8:45 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จลงพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติณบริเวณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัย ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงบาทพระสงฆ์10 รูปพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติประสูติเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 ปีนี้มีพระชนษาครบ 5 ปี ทรงจบการศึกษาชั้นอนุบาล 2 และกำลังจะขึ้นชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนจิตรลดา ในปีการศึกษาใหม่นี้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยทรงได้รับพระกสิรธาราจากพระมารดา ทรงได้รับการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดอบอุ่น อันเป็นพื้นฐานที่ดีต่อการสร้างเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ นอกจากนั้นยังทรงร่วมในโครงการจัดการศึกษาและพัฒนาการก่อระดับประถมวัย เพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา การอยู่ร่วมกับผู้อื่น การให้และการแบ่งปัน ส่งผลให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติมีพัฒนาการที่ดีและมีพระอารมณ์ดีอยู่เสมอ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรี ทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ เพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรนำไปเลี้ยงเพื่อประกอบอาชีพ ทรงปล่อยนก 21 ตัวคืนสู่ธรรมชาติ และพระราชทานพระราชวโรกาส ให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์สัตว์น้ำ9ชนิดและเต่าสำหรับทรงปล่อย เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน ประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาโพง ปลากระโห้ ปลากระแห ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลาหมอไทย และปลาบึก รวม 390,000 ตัว เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ปลาไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินกลับวังสุโขทัย พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจง อดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนข้าราชบริพารในพระองค์เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และถวายแจกันดอกไม้ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จออกพร้อมด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ณ วังสุโขทัย พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยข้าราชการ อาจารย์นำนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษา โครงการผลิตพยาบาลวิชาชีพเพิ่ม เพื่อแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้รับทุนพระราชทานจากกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติในโครงการสายรักแห่งครอบครัวจำนวน 99 คน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานทุนการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2553